วันวานผ่านพ้นจากมัธยมปลายเข้าสู่ชีวิตช่วงมหาวิทยาลัย เป็นช่วงที่ผู้หญิงและผู้ชายเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัว นอกจากเรื่องเรียนที่เป็นสำคัญแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นที่อยู่รอบๆตัว นั่นก็ได้แก่ ครอบครัว เพื่อน ความรัก และในช่วงวัยรุ่นนี้ เรื่องที่สำคัญต่อจากการเรียนนั้น ก็คือ เรื่องความรักของวัยหนุ่มสาว เปิดภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษา ฉันก็ได้ไปเรียนและได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในห้องเรียนของฉัน และฉันก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ หลังจากเลิกเรียนคาบนี้แล้ว ฉันและเพื่อนๆก็ได้ไปรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน จากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับหอพัก วันรุ่งขึ้นเราก็ไปเรียนแบบนี้กันปกติในทุกๆวัน ฉันก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลังจากที่เรียนกันมาได้ช่วงหนึ่งแล้ว เวลานั้นก็ผ่านไปเร็วซะเหลือเกิน เผลอแป๊บเดียวก็ครึ่งเทอมแล้ว ทางมหาวิทยาลัยก็จัดสอบกลางภาค ฉันและเพื่อนๆก็ได้นัดกันมาติว เพราะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยาก หลังจากติวเสร็จเราก็แยกย้ายกันไปนอน เช้าวันสอบก็มาถึง หลังจากที่เราสอบเสร็จก็รู้สึกโล่งกันมากๆ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ การสอบกลางภาคก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตอนเย็นเราก็นัดกันไปฉลองที่ร้านหมูกระทะแถวๆมหาวิทยาลัย เราก็กินกันอย่างมีความสุขสนุกสนาน ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้ ในตอนนั้นฉันคิดเพียงว่าฉันมีเพื่อนที่ดีแบบนี้ คอยดูแลเอาใจใส่ ทำให้ฉันไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ ฉันก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนซะส่วนใหญ่ ในช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ ฉันก็จะกลับบ้าน วันจันทร์มาถึงอีกแล้ว ฉันก็ไปเรียนและต้องออกไปสอบสอนหน้าชั้นเรียน รู้สึกตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่เลิกเรียน ก็ได้กลับไปยังหอพัก ตอนเย็นได้ชวนเพื่อนหนึ่งคนไปตีแบดมินตันที่โรงยิม ฉันและเพื่อนก็ได้ไปถึงที่โรงยิม เราก็ได้ตีแบดมินตันกัน และได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ทำให้ฉันอยากไปตีแบดมินตันในทุกๆวัน หลังจากเลิกเรียน ในเวลาตอนเย็นฉันก็จะไปโรงยิม จนกระทั่งวันนี้ก็มาถึง ฉันและเพื่อนๆได้ออกไปตีแบดมินตันกันตามปกติ หลังจากตีแบดมินตันเหนื่อย ฉันก็มานั่งพักและเล่นโทรศัพท์ ฉันก็เห็นผู้ชายหนึ่งคนส่งคำขอเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก ฉันก็ดูว่าเป็นใคร ก็เห็นว่าเขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ว่าคนละคณะ ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยตอบรับคำขอเป็นเพื่อน เขาก็ส่งข้อความหาฉัน ฉันก็รู้สึกตกใจเพราะไม่รู้จักเขา ในขณะนั้นฉันก็ตอบกลับผู้ชายคนนี้ไป แต่ในช่วงเวลานั้นฉันก็ยังไม่ทันมีแฟน เลยจะลองคุยคุยดู อย่างน้อยก็คงเป็นเพื่อนกันได้ เราก็คุยกันมาเรื่อยๆ จนรู้จักชื่อ และรู้เรื่องราวส่วนตัวของเขามากขึ้น และทำให้รู้เรื่องส่วนตัวของฉันด้วย หลังจากผ่านไปสักระยะจึงทำให้เราสนิทกันมากโดยระยะเวลาสั้นๆ วันนี้ฉันและเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้คุยกันว่าจะไปกินหมูกระทะที่ร้าน และฉันก็ได้ชวนเขาไปด้วย แต่เขาก็ตอบกลับมาว่าเธอเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะ ที่ชวนเขาไปกินหมูกระทะ และฉันก็ถามเขาว่าทำไมหรอ เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาเป็นอิสลาม ฉันก็รู้สึกตกใจ และในขณะเดียวกันฉันก็รู้สึกสนใจในตัวเขามากขึ้น วันรุ่งขึ้นเราก็เปลี่ยนจากตีแบดมินตันในโรงยิม ก็เปลี่ยนไปวิ่งที่สนามฟุตบอลแทน เขาก็ส่งข้อความมาหาฉันว่าอยู่ไหนหรอ ฉันก็ตอบกลับไปว่าอยู่สนามฟุตบอลมาวิ่ง เขาก็ตอบว่าเดี๋ยวไปหานะเลิกเรียนแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราได้เจอกัน หลังจากที่เราได้เจอกันก็ผ่านไปอีกหลายวัน เขาก็ชวนฉันไปกินชาไข่มุก ฉันก็ตอบตกลงไป พอเวลาผ่านไป ฉันก็เริ่มสนใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ วันที่สิบสาม ฉันและเพื่อนอีกหนึ่งคนก็ไปเที่ยวกันที่ริมน้ำ เขาขี่รถมาหาฉัน พูดคุยกับฉันอยู่พักหนึ่ง แล้วพูดประโยคนี้ขึ้นมาว่าเป็นแฟนกันนะ ฉันก็ตกใจและรู้สึกดีใจในเวลาเดียวกัน ในสมองของฉันในตอนนั้น รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางเอก มีผู้ชายมาขอเป็นแฟนริมแม่น้ำ ฉันก็เลยตอบตกลงไปว่า ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ เราตกลงคบกันเป็นแฟน เราก็ไปเที่ยวกันบ่อยมากขึ้น ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จนทำให้ฉันลืมบางสิ่งบางอย่างไป ทำให้ฉันไม่ค่อยไปไหนมาไหนกับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อน เพื่อนชวนไปไหน ฉันก็ไม่ค่อยไปกับเพื่อน ฉันทำแบบนี้อยู่เสมอ จนกระทั่งฉันก็ได้ทะเลาะกับเพื่อน แต่นั่นก็ยังไม่สนใจ คิดว่าเป็นเพื่อนกันทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว จากนั้นวันเวลาร่วงเลยเกือบหกเดือน จนกลายเป็นว่าฉันไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อน ฉันก็เริ่มคิดได้ว่าทำไมเพื่อนเปลี่ยนไป แต่ตอนนั้นฉันไม่คิดเลยว่าตัวเองเป็นสาเหตุ ฉันรู้สึกน้อยใจเพื่อนๆที่ไปไหนมาไหนเริ่มไม่ค่อยชวนฉันไป แต่ถ้ามองย้อนกลับไป กลับเป็นฉันเองที่ผิด ฉันและเขาก็ได้ลงเอยด้วยกัน ที่เลิกกันฉันเศร้าและเสียใจอย่างมาก แต่คนที่ยังอยู่กับฉันคอยปลอบ ก็คือเพื่อนที่ฉันไม่ค่อยสนใจพวกเขา ทำให้รู้สึกผิดมากๆ อยากขอโทษพวกเขา ฉันก็ได้คุยได้พยายามปรับตัว อยากจะเป็นเพื่อนคนใหม่ อยากเป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนก็ให้โอกาสฉันได้แก้ไขตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณพวกเขามาก ในเวลาที่ทุกข์ใจก็ยังมีเขาอยู่ ในช่วงเวลาที่สุขเราก็จะมีความสุขไปด้วยกัน ฉันเชื่อว่าทุกคนก็เคยหลงผิดแบบฉัน ในช่วงเวลาที่เราเศร้าหรือเวลาที่เราลำบากที่สุด เรามองกลับมาแล้วเจอใครคนนั้น นั่นแหละคือคนที่คอยหวังดีกับเราเสมอ และในช่วงเวลาที่เรามีความสุข ก็อย่าลืมนึกถึงคนที่คอยอยู่กับเรา คอยหวังดี ช่วยเหลือเรามา